สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนเช้าแล้วกันพี่น้อง พะโวพี่เวกเข้าป่าอีกแล้วเบิดสุขุสุคน แต่ว่า เข้าผู้เดียวพี่น้องเพราะว่า บ่น้ำยังบ่ทันได้มาบ่เอื้อมาก่อนพาเขาเอื้อยไปหาเห็ดอยู่ อ่าทางทำพระแต่บ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เลยบ่เอื้อก็เลยมาแว่หาเห็ดไข่ถาบ่น้ำบ่ว่าบ่น้ำกำลังสิลงมาพี่น้อง เนาะไป เอามาเก็บเห็ดไข่กันพี่น้องเบิ่งนี่ เนี่ย อืม เห็ดซอนหลอนอยู่ เก็บเด้อโอ้ยมึงนี่พี่น้องเดือดแต่ ไว้ให้มันเป็นเสื้อซะบ่เนาะ นี่น่ะ แมงกิน บ่แม่นหยังดอก อันนี้ก็เนี่ยแมงกินเบิดเลย เสียดายเด้ เนี่ย อืมแมงกินเบิดนี่หนึ่งสองสามสี่นี่ อันนี้ก็แมงกิน หักแมงน่ะจะอยู่ใส่ นี่ดอกตุ่มๆ อันนี้เราก็จะเอานะทุกคนเพราะว่าถ้าถ้าเราเห็นแล้วไม่เอามันก็ ไม่โต เห็ดไข่เนี่ย ใช่เห็ดเราไหม ถ้าเราเห็นแล้วมันก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเราเห็นแล้วเราปกไว้สินะมันก็บ่ใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เอาหมดเลยจ้า นี่ โอ้ยเสียดายดิเนาะเออเออมันเบิดนี่แหละ ที่ว่าปกไว้ให้มันใหญ่ฮื้อพี่น้อง เฮ็ดนะคะมันสิใหญ่นั่น ขึ้นมาแล้วมันใหญ่โลด แต่ว่านี่คือลิดปิดปีนี่คือบ่ใหญ่ น้องป๊าด งามแฮง นี่ อุ้ยเห็ดไข่นะเนี่ย งามดีพี่น้อง ขามัน แค่ละมี ดอกเดียววะ ดอกเดียว เลาะป่าคนเดียวพี่น้อง เลาะแคมบ้านนี่แหละ เลาะก็ได้ เพราะว่าเขาหาเห็ดไข่ เห็ดละโงกนั้นมื้อนี้นั่น อยากยอมแหละทุกคนเพราะว่าบ่เอื้อไป กับ เอื้อยมาแล้ว บ่ได้ เด็กก็บ่ได้เลาะจน พอแห้งละ โอ้ย หาตัดไม้ถิ่มซื่อๆบ่เอาเด้ ก็เลาะเบิ่งหาว่าพ่อนะพี่น้องเนาะ เห็ดเพาะเห็ดไข่เห็ด ละโงก หาคันมันออกก็จักสิทันเขาเจ้าหรือบ่เพราะว่ามันแคมบ้าน เขาเจ้าก็ เลาะดีดีเด้อพี่น้อง บ่ว่าแต่ข่อยแหละผู้เฒ่าแถวบ้านนี่เขาเจ้าก็เลาะ ตรงนี้เป็นไงบ้าง ตรงนี้ก็ออก แต่ทำไมไม่เห็น ไม่มีเลย เอ้า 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 นี่ไง คืออะไร จนล่ม อุ้ย เห็ดละโงกพี่น้อง ทำไมออกซ้ำนี้เหรอ อุ้ย โทษจ้ะ ตั้งกอกโหลด นี่ เฮาเก็บแล้ว เฮาสิหักเลยเด้อพี่น้อง คันเห็ดบาน ถ้าไม่หักแล้วมันจะ ดอกมันจะแตกเนาะ เอ้า คือบ่มีมูลล่ะเธอ ออกซ้ำนี่บ่ อ่ะ ได้ก็ได้เก็บเลยล่ะพี่น้อง เฮาก็ได้เก็บเห็ดละโงก ไปเลาะกับเอื้อยนั่น ฮอบโคก ก็บ่เห็นเห็ดเนาะ ลีได้ มีแต่เขาเจ้าเห็นดอก แต่ข้อยบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่า มาถาบ่อน้ำ ถาตุยๆ จักตื่นจักหยังเลยนะได้ ข้อยก็เลยมาเลาะเบิ่งเห็ดไข่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำรูดน้ำเดียว ว่าค่อยจะหมานไหม ป่าเขาเจ้าก็เริ่มทางแล้วล่ะ เริ่มทางเริ่มแปะละ อยากอัน อยากไปหาอยู่อันไทยเมืองเด้เนาะพี่น้องแบบ ที่เขาเจ้าอัน อันน่ะเฮ็ดหลายๆนะ อยากไปลองเบิ่งแบบ อยากเปลี่ยนบรรยากาศไปหาเฮ็ดอยู่ อยู่ฝั่งไทยอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่า เฮาบ่ฮู้จักไผเนาะพี่น้องเนาะ คันฮู้จักอัน คนทางเชียงใหม่ เขาเจ้าเฮ็ด YouTube YouTube ก็คืออยู่ อันนี้แบบ บ่ฮู้จักไผเลย ทั้งเชียงหมอกเชียงใหม่ทั้งดอยทั้งเขา หาเก็บเห็ดน้ำเขาน้ำดอย <coughs> อันนี้เราไม่รู้จักใครเลย ก็หาเห็ดอยู่น้ำป่าน้ำดงเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานนี่ อัน เว้ากันกับอัน คนในบ้านเราว่า โอ้ย กูละเห็นเขาเก็บอยู่อันไทยแล ม่วนแล้ววะ ก็เลยว่าอยากลองพี่น้อง อยากลองเปลี่ยนป่า เออ เทื่อว่ามันหลอกล้อนอยู่กับทางไทยน่ะเนาะ หมู่หนึ่งสิบดอกสาวดอก ก็มี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาเว้าอยู่ เพิ่นว่า จัก เอฟ ซี หรือว่าเขามาอัน เว้าให้เฉยๆก็บ่ฮู้ เพิ่นว่า เห็ดแค่นี้ก็ร้องจะเป็นจะตาย เอ้า เนาะพี่น้อง เฮ็ดซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วว่าเพิ่นสิได้พ้อ เพิ่นสิได้เห็น เพิ่นสิได้เก็บ มันก็บ่แม่นง่ายๆเด้ล่ะ เพื่อว่า หมู่หนึ่งสิบดอกสาวดอก มันบ่ได้มีง่ายๆเด้อเนาะ ทางข่อยนะมีแต่หมู่หนึ่งสองดอกสามดอก เออ เท่านั้น หมู่หนึ่งสิบกว่าดอกนี่หายากพี่น้อง ก็สิพอ ขนาดหมู่บ้านไปหาก็ยังได้แค่สองหมู่ที่ได้ เจ็ดดอกกับ สิบสองเท่านั้น นอกนั้นก็หม่องละดอกสองดอก เออ หายากจ้า กว่าจะได้ เนาะ ไป หาเห็ดไคกัน นี่ไง เจอแล้วทุกคน อ้าย ง่ายบอลออกไว้ล่ะ อืม พี่น้องมึงเนี่ย งามหาย งามแฮง เห็ดตะบุยอยู่ ไป เบิ่งอีกก่อน หาว่า ตะปุกตะปิกอยู่ทางนี้เนาะพี่น้อง ดอกเดียวนี่หว่า ข้อยเห็นไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนพู้น ยังบ่ใหญ่อยู่ มาบ่ใหญ่ก็เอา เท่านั้นตัว เนาะ เออ นี่ เห็นไว้ก็บ่ใหญ่จักเทื่อ คันเห็นแล้วมันบ่ใหญ่พี่น้องจะมันเป็นหยังเห็ดไข่ โอ้ย นี่ แมงกินเบิดละ ถ้ามันอยากใหญ่น่ะเห็ดน่ะเกิดขึ้นมาน่ะมันใหญ่โลด ยาวขโลดขึ้นมาโลดอันนี้มัน ติดน้อยๆต่ำๆ แล้วก็บ่ใหญ่บ่ขึ้นบ่เกิน เท่านั้นแหละ เบิดแล้ว สิเลาะเบิ่งอีกพี่น้องหาว่ามา ได้แล้ว โอ้ย งามดี ตะปุกอยู่ เนี่ย เห็ดไข่เห็ดไข่ ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่นี่ คือดอกเดียว เบิดแล้วบ่ ถ้ามันบานเนี่ยมันก็สิพอปิ้งไว้อยู่พี่น้องอันนี้มันบ่ทันได้บาน มีแต่ดอกตุ่มๆ เลาะเบิ่งแถว บริเวณใกล้ๆนี่แหล้วพี่น้องบ่ได้ไปไกลดอก ส่องเบิ่ง เห็ดไข่เห็ดละโงกแถว ใกล้ๆเฮือน ใจเฮือนละอันละตุ้ยนี่ล่ะ ส่องเบิ่งเห็ดปวกนำ เพราะว่ามื้อวานนี้เขาเอื้อย เจ๊ตุ้ยเพิ่นได้อัน เห็ดปวก เห็ดปวกดำเห็ดปวกน้อยนั่น ประมาณ จักสิว่าถ้วยน้อยก็คือคือสิหลาย ประมาณกำหนึ่งนั่นแหละ โอ้ อะไร เธอมาทำอะไร ฉันยังหาเห็ดไคไม่หมดเลย โอ้ยยุงยุงยุง เท่านี้ก็มองเคยออกคือบ่ออก ใช้เท้า
สบายดีจ้ะพี่น้องนะ
โอ้ยคอยกระเก็บแล้วเจ้ายังเห็นอยู่ นี่เลยนะเนาะพี่น้องมันภายมันมัน นี่เอา
มีฮอตเก็บ
กับบ่ยังเป็นบ่ได้เฮ็ดเลยมาหาแต่เห็ดไข่นี่ บ่มีบ่มีไป เลาะเบิ่งจักหน่อยจังออก ดีในนี่ก็ออกบ่ล่ะก็เลาะออก หากินข้าวกินน้ำ เนาะพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วสิไปทางใด
ดอกจากตู
ไปทางใดต่อ
นี่เห็ดเพิ่งมันโมมีเขาเคยเก็บ
นิสัย
อยู่นี่บ่มี
คือบ่มีซะ
ใช่
ไม่มีเห็ดเลยเลย หากอันยายอันนั้น เราไปซื้อน้ำเขาผัดคือได้โลนึง โอ้ย
จ้ะ
เขาอันเขาเจ้าผู้เยื่องขายน่ะนะ ผู้เยื่องอันเฮ็ดอันนั้นนั่น
โลก
เฮ้ยเขาผู้เยื่องเฮ็ดขายขายนั่น เราไปซื้อ
ว่าเขาเยอะเขาก็ได้เลยวะ
เออก็ว่าพื้นเนาะมันสิออกทางใดนะ ไปไปไปเลาะเมื่อ มันสิฮอดทางแล้วนี่ มีแต่ดอกงามๆดะ ดูว่ามันกำลังออกบ่ ทางเฮาคือบ่มีเนาะพี่น้อง สมอยสมีอยู่ โอ้ย
เราเงียบกับอะไร
อยู่ละโงกก็ได้ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย เออ
ออกกันนี่ออกแต่ห้วยเด็กเลย
หัวแดงก็ได้ บ่เฮาไปเมื่อวานนี่ก็ พาเขาเอาเนาไปก็ได้เก็บบ่น้อยนึง
จะรอไปแล้ว
เออเลาะเบิดแล้วฟังทางนั้นนาน ที่เขาไปผู้เดียวนาน ที่เจ้าเอิ้นคอยบั่มบั่มนะคน ที่คอยเลาะแล้ว แถวนี้ก็มองเคยออกก็ยังบ่เห็นออกพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมันนั่งอยู่
ไม่มีอะไรเลย
กำมันออกมันก็ออกแล้วตัว
ก็
ไปบ่มายังไม่ตัด
เป็นตาซื่อๆนั่นแหละ มันหักบ่ออก เห็ดละโงกก็ได้ ปีนี้พ้นดีโพดพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่จะบ่ออก แบบว่าคันมันตกเลย มันตกตลอดนะเด้ มันตกบ่หยุดนะ จนเห็ดบ่ออก มันต้องตกแหละแดดตกแหละแดดมันจังเห็ดออกจะออก แต่ว่ามันฮ้อนอ้าวสินะ อันนี้คือ มีแต่ชุ่มฉ่ำอย่างเดียว ปะเดี๋ยวเขาสิได้อวยออกแล้วพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งอีกสิหน่อยหาว่ามัน เสียงคนไปหาเห็ด ดู ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยขอละว่าเห็ดขอละเลี้ยวมาใส่ กระตุกน้ำมันลีน ตุกน้ำมันลีน <laughs> ไม่มีเห็ดเลย มีแต่ย่างออกกันตัวเนาะพี่น้อง ไป เอ้า เฮ็ดหยังปวกบ่ โอ้ย ก็เลาะดูเห็ดอยู่เนาะ เห็ดแถวนี้ก็ไม่ออก ทางแปะไปแล้วท่านนี้ก็ได้ ไป มีมานคอยบ่ได้เด้อ คอยได้อยู่คอยได้เฮ็ดไข่ ฟูยังใส่ผักขนูอยู่
สวัสดีจ้า
ทางก็ตื่นเบานี่นี่เฮ็ดนั่นจำนี่แล้ว เฮ้ย
มันบ่มานะผู้ฟันเอานี่กระเจียรถหนูแบบนั้นนะ
เจ้าชิย่างไปบ่ เอ้า ดีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ได้ เอาน้ำออก เอา ถุงออก เมื่อแล้ว บ่ มันเฮ็ดบ่ได้มื้อนี้
ว้าเบิ่งไม่เฮ็ดเขานะ
ภายได้นะสวรรค์
ธรรมดา
ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มามื้อนี้เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
เอไอ เอ ไอ หรือว่าภาพจริง
คลิปนี้ก็ จบเท่านี้ละจ้า ติดตามคลิปหน้าเนาะว่าเราสิไปหรือบ่ไปอะไรยังไง ใส่ห้องสวรรค์นะ สวรรค์เราไปหากับวันซื่นบ่
อืมอันนี้เอามาลาไปหา
เออเราไปหายังพุ่นแล้ว
คักเลย
คือใส่สุดขาวสะ
ยันเราไปวัดนั้น
ไปวัดใช้ล่ะ
ออกออกแต่วัดเก็บเห็ดต่อจ้า
น่ะเราไปหาอยู่ใส่หิมทำพระบ่จัก
กินทำพระ
เนาะ